นอกจาก นอกจากเธอแล้วที่บ้านเธอมีใครบ้าง
พ่อแม่ พี่น้องก็ไม่มีอยู่กับอามาตั้งแต่เด็กจนโตเลย
ค่ะ เธอยินดีจะไปเป็นลูกเขยฉันไหม เอาไปคิดก่อนก็ได้
คุณนายถามตรงๆ คนขายผักเห็นคุณนายถามอย่างกะทันหัน ถึงกับอึ้ง ในใจคิดว่าตนเป็นลูกกำพร้า ยากจน หาบขายผักไปวันๆ ไหนเลยเศรษฐีจะเอาตนเป็นลูกเขย หรือว่าฟังผิดไปดังนั้น จึงไม่ได้ตอบคำถามของคุณนาย ฝ่ายคุณนายคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิต เขาคงต้องกลับไปคิดไตร่ตรองอีกที การไม่ตอบถือเป็นเรื่องที่ปกติ
อ้าววันนี้คุณนายเขามาหาผมอ่ะเขาให้ผมไปเป็นลูกเขยบ้านเขาอ่ะอาคิดว่ายังไงอ่ะ
โอ้ไอหลานเอ้ย เขาอ่ะเป็นคนรวย เราอ่ะเป็นคนจน เราไม่คู่ควรกับเขาหรอก อย่าไปคิดมากเลย
คนขายผักรู้สึกคำพูดของคุณนายมีเหตุผล จึงไม่กล้าเพ้อฝัน ทุกวันยังคงหาบผักไปเร่ขายตามปกติ
วันก่อนที่ฉันถามเธอว่ายินดีจะมาเป็นลูกเขยบ้านฉันไหม ได้คิดไตร่ตรองแล้วหรือยัง ทำไมไม่เห็นมาบอกฉันเลย
คุณนายพูดจริงเหรอครับ บ้านคุณนาย
ฉันพูดจริง ไม่ได้พูดเล่นเรื่องแต่งงานจะพูดเล่นได้ยังไง ลองกลับไปปรึกษาอาดูนะแล้วค่อยมาบอกฉัน
คุณนายครับ คุณนาย นายสวัสดีครับ
เข้ามาก่อนสิ อ้าวเข้ามาก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
ตามสบาย บ้านฉันเป็นกันเองแบบนี้แหละ
วันต่อมาสองอาหลานได้มาบ้านเศรษฐี อาเขาถามว่า
หลานผมว่าคุณนายจะให้หลานผมเป็นลูกเขยเป็นความจริงหรือเปล่าครับ
เป็นความจริง เราสองคนน่ะอายุมากแล้ว แล้วเราก็ไม่มีลูกชาย เรามีแค่ลูกสาวสามคน เราเห็นหลานชายของคุณขยัน ดูซื่อสัตย์ เราเลยคิดอยากจะยกลูกสาวคนโตให้
แต่บ้านเรายากจนไม่มีสินสอดจะให้ทำไงดีครับ
เรื่องสินสอดไม่ต้องกังวล เราอยากได้ลูกเขยไม่ใช่สินสอด
ครับ
แล้วพิธีแต่งงานก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย คนขายผักได้ทั้งภรรยาและลูกสาว ทรัพย์สินก้อนโตที่ติดมา กับเจ้าสาวทำให้เจ้าหนุ่มดีใจมาก หลังจากแต่งงานความเป็นอยู่ไม่ขาดแคลน และมีพ่อตาแม่ยายคอยให้ความช่วยเหลือและอารี คนขายผักจึงไม่ต้องหาเศรษฐี สามีภรรยาต่างรักใคร่กันมาก วันเวลาแห่งความสุขผ่านไปได้เพียง3 ปี ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ภรรยาเกิดล้มป่วยและเสียชีวิตลง คนขายผักเศร้าโศกเสียใจมาก เศรษฐีก็เสียใจมากเช่นกัน เจ้าลูกเขยตั้งแต่เมียตายก็เอาแต่ร้องไห้โศกเศร้า เศรษฐีเห็นก็รู้สึกว่าลูกเขยรักลูกสาวเขาจริงๆ วันหนึ่งเศรษฐีกล่าวกับภรรยาว่า
ถ้าเขาแต่งงานกับคนอื่น ตอนนี้เราก็ขาดที่พึ่ง ลูกสาวเราคนที่สองก็โตเป็นสาวแล้ว ให้แต่งงานกับลูกเขยดีไหม กัง พ่ออยากให้หนูอ่ะ แต่งงานกับพี่เขยอ่ะ หนูมีอะไรขัดข้องไหม
แล้วพิธีแต่งงานก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย คนขายผักได้ทั้งภรรยาและทั้งทรัพย์สินก้อนโตที่ติดมา กับเจ้าสาวทำให้เจ้าหนุ่มดีใจมาก
เธอเคยถามกับฉันที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมายไม่เจอคำตอบ
วันเวลาแห่งความสุขผ่านไปได้เพียง3 ปี ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ภรรยาเกิดล้มป่วยและเสียชีวิตลง คนขายผักเศร้าโศกเสียใจมาก เศรษฐีก็เสียใจมากเช่นกัน เจ้าลูกเขยตั้งแต่เมียตายก็เอาแต่ร้องไห้โศกเศร้า เศรษฐีเห็นก็รู้สึกว่าลูกเขยรักลูกสาวเขาจริงๆ จึงเรียกลูกสาวมาถาม
เล็กลูก มานี่เร็ว
มีอะไรคะคุณพ่อ
เล็ก พ่อจะให้หนูอ่ะ แต่งงานกับพี่เขย หนูจะขัดข้องไหม
ไม่ขัดข้องค่ะ
แล้วพิธีแต่งงานก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย สามีภรรยาต่างรักใคร่กันมาก วันเวลาแห่งความสุขผ่านไปได้เพียง3 ปี ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ภรรยาเกิดล้มป่วยแล้วเสียชีวิตลง คนขายผักเศร้าโศกเสียใจมาก เศรษฐีก็เสียใจมากเช่นกัน
นิมนต์พระอาจารย์เชิญเข้าไปนั่งข้างในก่อน
ท่านเศรษฐีออกไปครู่หนึ่ง คุณนายเนื่องจากร้องไห้จนเหนื่อยอ่อนเพลียจนหลับไป ในความฝันได้ยินพระที่มาบิณฑบาตกล่าวกับนางว่า ในอดีตชาติสามีของโยมเป็นคนแจวเรือโดยสารข้ามฟาก ส่วนลูกเขยของโยมเป็นพ่อค้าใหญ่ ครั้งหนึ่งเขานำเครื่องเพชรจำนวนมากกลับไปในเมือง โดยว่าจ้างเรือสามีโยมข้ามฟาก คาดไม่ถึงว่าสามีโยมเห็นทรัพย์สินเกิดความโลภ พอเรือถึงกลางแม่น้ำก็ผลักเขาลงแม่น้ำจนตาย แล้วยึดเอาทรัพย์สินของเขาไป ส่วนลูกสาวสามคนของโยมตอนนั้นเป็นผู้โดยสารที่ร่วมมาในเรือลำเดียวกัน สามีของโยมเกรงว่าพวกเขาอาจไปเปิดเผยความลับ จึงปิดปากพวกเขาด้วยเงินคนละ30 ตำลึง ครั้นสามีของโยมตายแล้ว วิญญาณตกอยู่ยมโลก ยมบาลโมโหที่เขาฆ่าคนชิงทรัพย์อย่างเยือกเย็น จึงตัดสินใจให้เขาลงนรกชั้นที่18เสวยทุกข์ เมื่อครบกำหนด ก็ให้เกิดเป็นควายอีกหนึ่งชาติ จนมาถึงชาตินี้จึงได้เกิดมาเป็นคนหนึ่งชาติ สามีของโยมทรัพย์สินสมบัติที่มีในปัจจุบันล้วนเป็นของลูกเขยทั้งสิ้น ลูกสาวสามคนของโยมก็คือผู้โดยสารทั้งสามคนนั้น ในอดีตชาติ เพราะว่ามีความโลภ ยมบาลจึงปรับให้พวกเขาเป็นภรรยาของเขาคนละ3 ปี กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำไมต้องเสียใจอีก คุณนายตื่นขึ้นมามองดูรอบๆ เมื่อครู่นี้เราเห็นพระนั่งอยู่ในห้องรับแขก แต่บัดนี้ไม่เห็นแล้ว ครู่ต่อมา เศรษฐีหิ้วตะกร้าผักกลับมา คุณนายจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดกับสามี เศรษฐีจึงขนหัวลุก แต่ว่าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ไม่เชื่อเลยก็คงไม่ได้ จึงยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับลูกเขยแล้วออกบวชอยู่บำเพ็ญธรรม แสวงหาความหลุดพ้นจากเวียนว่ายตายเกิด